สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง พี่ชายขี้แกล้งกับน้องสาวขี้โมโห จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ โอ้ยมาปวดชิงช่องชิงช่องอะไรตอนนี้เนี่ย พี่กี่ทุ่มแล้ววะ อะไรกัน นี่เพิ่งจะสามทุ่มเองเนี่ย จะสี่ทุ่มละ สรุปเพิ่งจะสามทุ่มหรือว่าจะสี่ทุ่มกันแน่ สี่ทุ่มจะสี่ทุ่มจะสี่ทุ่ม โห ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ อุ๊ย ใครอ่ะ แถมบ้านเราอยู่ใกล้ๆพระราชวังโบราณอีกต่างหาก น่ากลัวชะมัดเลย แน่แน่แน่ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำคนเดียวอะสิ เอ๊ะเอ๊ะ นี่พี่เจาะจมูกเหรอ ไม่งั้นหนูฟ้องแม่แน่ ฟ้องดิเบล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  เอ๊ะที่จริงตัวเองไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำแล้วสิ เปล่าไม่ใช่ซะหน่อย หนูอะสามารถไปเข้าห้องน้ำเองได้ด้วย เหรอ ใช่ไม่ใช่ก็มาดูนี่สิ ดูดู ดู ดู ว้าวเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด ตัวอะไรนั่นน่ะดู ดู ว้าวผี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  ดูว้าวผีผีเป็ดผีเป็ดผีเป็ดอ่ะ กับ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 แล้วโถส้วมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ห้องน้ำฉันไม่มีโถส้วมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะเมื่อกี้นี้เจอผีเป็ดกับผีตัวอะไรก็ไม่รู้อะผีเป็ดน่ากลัวชิบเป่งเลย เฮ้ย ฮิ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 ได้คิดแผนการชั่วร้ายไว้แล้วฮ่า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  ฮ่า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  ไปแกล้งไอ้ซัมลี่ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะผมแดงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ยผีผีเหรอว้าวเฮ้ยผีเป็ดผีเป็ดเว้ย ลืมไปเลยลูกปั้น ปิดไฟ ตึก อ้า ใครปิดไฟ อ่ะ เฮ้ยเออล้นส้วมแล้วอ่ะใครปิดไฟเนี่ยแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนห้องน้ำตกลงมาทายามัง ขี้สิบกล่องก็ไม่หาย ใครปิดไฟเนี่ย พี่แกล้งหนูเหรอ พี่แกล้งหนูทำไม เอาก็ไหนบอกว่าไม่กลัวไง ใครบ อกให้แกล้งอย่าสำลียาปัว เฮ้ยตีทำอีกดีไหมเนี่ยนี่แน่เฮ้ยหาแกล้งคนอื่นดีนะ ก็รู้อยู่ว่าคนตกใจก็คนมันกลัว ว้ายสำลีทำอะไรอ่ะลูกใช่สำลีทำอะไรอ่ะลูก เออ เออนี่นี่นี่พ่อกับแม่เหรอคะเนี่ยใช่นะสิแล้วจะเป็นใครแค่นี้ก็จำพ่อไม่ได้เนาะเออโอ้โห แล้วเราทำอะไรพี่อ่ะ ก็พี่มันแกล้งปิดไฟห้องน้ำหนูอ่ะหนูก็เลยเอากระทะฟาดหัวมันไงพี่ กระทะฟาดหัวไงล่ะแม่เป็นไงล่ะชอบแกล้งคนอื่นดีนะเจอดีก็เป็นงี้ไง นี่เราไปฟาดพี่เขาทำไมอ่ะก็พี่เขามาแกล้งหนูก่อนนี่หนูก็ต้องเอาคืนไปละค่ะแม่ปลุกพี่เขาลุกมาดิ พี่แชมป์ตื่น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 พี่แชมป์ตื่นเออ แม่หนูว่าพี่เขาคงไม่ตื่นแล้วแหละ ฮะแล้วเราฟาดพี่เขาไปกี่รอบ สองสามรอบแล้วมั้งคะพ่อ ตายแล้วไม่ใช่ว่าสลบคานี้ไปแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องพาไปหาหมอไหมคะไปสิไปอุ้มพี่เขามาลูก อุ้มเลยเหรอ โอ้หนักจังเลยวะป้าพ่อป้า ป้าเร็วๆพ่อป้าเดี๋ยวพี่เขาไม่ตื่นขึ้นมาอีกนะเนี่ย แล้วจะไปไงอะรถก็ไม่มีเดินไปดิลูกฮะเออ เอ้ยแสบขาสะบัดเลยออกร้อนว่ะแหมจะให้ฉันลากทั้งวันแบบนี้ก็ไม่ได้นะโอ้ยหนักก็หนักเออ โอ้ เหนื่อยฟรีๆเปล่าๆเลยโรงพยาบาลปิด เฮ้ยไหนบอกว่าโรงพยาบาลเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันต่อไปเนี่ยพี่พ่อก็ต้องกระดึบไปแล้วแหละ หนูก็ว่างั้นแหละค่ะพ่อ เออ เพราะว่าพี่เขาจะมีสิทธิ์ฟื้นมาอีกไหมคะหนูลากไปประมาณสองชั่วโมงแล้วเนี่ยแล้วก็ขากลับอีกประมาณอีกสองชั่วโมงก็เป็นสี่ชั่วโมง พ่อคิดว่าพี่เขาจะฟื้นมาอีกไหมคะ น่าจะฟื้นมาแหละลูกพี่เขาน่าจะแกล้งหลับแหละ อ๋อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย